คราวนี้มันก็จะเป็นจุดปัญหาที่อยู่ในประเด็นสังคมว่า synchronous เนี่ยมันมีแม่เหล็กถาวรหรือ permanent magnet ได้ข้อดีก็คือว่าตัวมันจะเล็กลงเมื่อเทียบกับรุ่นเก่า แล้วก็ไปชดเชยขดลวดที่ไปพันขดลวดเขาเรียกในภาษาของตัว synchronous แบบ excite ก็คือขดลวด excite เพื่อตัวกระตุ้น เพราะฉะนั้นตัวนั้นเราก็จะไม่มี loss แต่มีข้อเสียก็คือราคาของแม่เหล็กราคามันขึ้น เพราะเนื่องจากมันก็เหมือนทองเลย มันเป็นแร่หายากที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดเราคิดจะทำอย่างนี้ก็แน่นอนมันมีความเสี่ยง ส่วนผมเองผมก็ค่อนข้างชอบ Induction ถึงแม้ประสิทธิภาพมันจะต่ำกว่า synchronous แบบ Permanent Magnet แต่มันก็ล่าเหยื่อได้สำหรับผมเอง ถ้าเกิดรถที่เราใช้โดยทั่วไปเนี่ยผมว่า Induction ก็พอ ซึ่งผมก็เอารูป ให้ดูว่า ภายในแล้วเนี่ยของทั้ง synchronous และ Induction เนี่ยมีขดลวด armature เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเป็น synchronous เป็นขั้วแม่เหล็ก แล้วก็เจ้าตัวไอ้ induction เนี่ยเป็นแท่งนะครับ มันไม่ได้เป็นขดลวดไปเหนี่ยวนำเป็นแท่งโลหะแท่งโลหะ ซึ่งเป็นทั้งมีทั้งแบบชนิดที่เป็นอลูมิเนียมหรือทองแดงคราวนี้ว่าทองแดงก็จะไปทำให้ประสิทธิภาพมันสูงขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำมอเตอร์เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ถ้าจะเอาไปใส่ในรถนะมันก็จะมีทั้งสองแบบนะครับ เราไปทำรถดัดแปลง ซึ่งในประเทศเราพูดกันเยอะ ผมมีประสบการณ์กับสวทช ให้ทำโครงการรถดัดแปลง เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดเราทำมอเตอร์ขึ้นมา แล้วเราต้องการเอาไปสวมกับ ระบบคลัตช์เกียร์ที่เขามีกันอยู่ ก็ต้องมีอะแดปเตอร์มีอะไรมาต่ออย่างที่แสดงในภาพนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นรถที่เขาเกิดมาเพื่อเป็นรถไฟฟ้าเขาก็เป็นมอเตอร์เกียร์เลย เพราะฉะนั้นรถไฟฟ้าไม่มีคลัตช์ครับ เพราะว่ามอเตอร์มันหมุนได้เริ่มตั้งแต่ความเร็วศูนย์นะครับ มีแรงบิดเท่ากับพิกัดตั้งแต่ความเร็วศูนย์ซึ่งเครื่องยนต์ไม่มีนะครับ เครื่องยนต์จะเริ่มมีแรงบิดก็ประมาณความเร็วรอบอยู่ประมาณสัก600-700 ขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดดูในภาพอันนี้แทนที่เราจะต้องมี steering wheel มาหมุนล้อ เราอาจจะใช้มอเตอร์ตัวเล็ก ๆ อีกตัวมาเป็นตัวหมุนล้อทั้งล้อเลย เพราะฉะนั้นก็นั่นหมายความว่าถ้าเราอยากหมุนล้อนอกจากเราจะใช้ความเร็วล้อสองข้างไม่เท่ากันแล้ว เรามีสิทธิ์ที่จะหมุนแท่นล้อเลยนะครับ ซึ่งจำจริงภาพอันนี้ก็เป็นมอเตอร์ของรถขนของที่อยู่ในอุตสาหกรรม คราวนี้มาอีกชิ้นหนึ่งที่เป็นชิ้นที่ทุกคนไม่ได้พูดเลย แต่ตามจริงแล้วเป็นชิ้นที่สำคัญนะครับ ก็คือตัวอินเวอร์เตอร์ก็คือตัวที่ทำหน้าที่ควบคุม มอเตอร์ คือรับไฟฟ้ากระแสตรงนะ DC จากแบตเตอรี่ มาแปลงเป็นไฟฟ้ากระแสสลับ ป้อนให้กับเจ้าตัว AC motor ตอนนี้ผมยังเรียกภาพรวมว่า AC motor ทั้งๆที่ส่วนใหญ่แล้ว ผมค่อนข้างจะเป็นคนที่ชอบกับ induction แต่จริง ๆ แล้วผมเคยทำทั้งสองตัวแล้วครับ เพราะฉะนั้นก็พยายามจะไม่ไปบอกว่าต้องเป็นตัวนั้นตัวนี้ เพราะจะได้เปิดกว้างให้สำหรับผู้ที่จะต้องการสร้าง Product ในอนาคต ไม่ได้ถูกจำกัดว่าต้องเป็นชนิดนั้นชนิดนี้นะครับ เพราะยังมีความเชื่อว่าทั้ง AC Machine ทั้ง 2 ชนิด สามารถมาทำรถไฟฟ้าได้ แล้วก็คุณภาพที่ดี คราวนี้ว่าอินเวอร์เตอร์จะทำหน้าที่แปลงเป็นไฟกระแสสลับ ถ้าไม่มีอินเวอร์เตอร์นะครับ มอเตอร์ทั้ง 2 ตัวทำงานไม่ได้เลยครับ เพราะว่าถ้าเราป้อนแบบไฟของการไฟฟ้า ความถี่คงที่ป้อนเข้าในมอเตอร์ทั้ง 2 ตัวมันไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าคือทำงานนะแต่ว่าจะมีปัญหานะครับ ต้องมาออกแบบพิเศษเยอะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีอินเวอร์เตอร์เราจะสามารถค่อยๆ เพิ่มความถี่ ให้ สนามแม่เหล็กค่อยๆ หมุน และทำให้โรเตอร์มันเกาะกับสนามแม่เหล็กหมุนไปได้ สิ่งที่จำเป็นของเจ้าตัวอินเวอร์เตอร์เลยก็คือการออกระบบควบคุมเนี่ยมันจำเป็นต้องมีตัวที่บอกว่าตัวที่เราควบคุมอยู่เนี่ยมันอาการมันเป็นยังไง เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยที่มอเตอร์จะต้องตอบกลับมาที่อินเวอร์เตอร์ก็คือบอกว่าความเร็วของมอเตอร์เนี่ยหมุนด้วยความเร็วเท่าไหร่ ถ้า synchronous motor จะต้องเติมอีกอันหนึ่งบอกว่าแล้วขั้วแม่เหล็กอยู่ที่องศาเท่าไหร่ ไอ้ตรงนี้จะเป็นจุดยากนะครับ เพราะว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดคนไหนเนี่ยคุ้นเคยกับการใช้เครื่องจักรที่เป็นเขาเรียก CNC Machine ที่อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรม หรือว่าเป็นพวก robot ไอ้ที่เป็นแขนกล Machine พวกนั้นเป็น AC Servo ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นไอ้ Permanent Magnet Synchronous Motor ตัวนี้ละ โดยทั่วไปเวลาซ่อมเขาจะไม่ค่อยคนโดยทั่วไปจะไม่มีปัญญาซ่อมมัน ด้วยเหตุผลว่า มันมีเรื่องของการติดตั้ง encoder ที่ต้องบอกเรื่องของ ความเร็วกับเรื่องของตำแหน่งองศา ของขั้วแม่เหล็กนะครับ เพื่อจะให้ระบบควบคุมมันรู้ว่าตอนนี้ ขั้วแม่เหล็กมันอยู่ที่มุมเท่าไหร่ ส่วน Induction ไม่ค่อยซีเรียส Induction เป็น machine ที่ใช้ง่าย เพราะเนื่องจากว่าสนใจอย่างเดียวว่าความเร็วรอบประมาณเท่าไหร่ ขอให้รู้ว่าประมาณประมาณนะครับ ก็ control ได้ แต่ถ้ารู้ได้แม่นยำสำหรับผมเองเคยมีประสบการณ์ว่าถ้ารู้ความเร็วรอบได้อย่างแม่นยำผมก็สามารถ control มันให้หมุนเท่ากับเข็มวินาที เพราะฉะนั้นอินเวอร์เตอร์จึงมีความสำคัญอย่างมากสำหรับรถไฟฟ้า เพราะว่านอกจากจะควบคุมเพื่อเร่งความเร็วแล้ว ตอนที่มันเบรกอินเวอร์เตอร์ที่ดีก็จะสามารถคืนพลังงานจากพลังงานที่เป็น kinetic energy ของมอเตอร์ที่กำลังหมุนอยู่ รถกำลังเคลื่อนตัว และแปลงพลังงานที่เกิดจากการเคลื่อนที่ตัวนั้นนะกลับมาเป็นพลังงานไฟฟ้า ซึ่งสิ่งนี้ใน เครื่องยนต์ที่เป็นสันดาปภายในไม่สามารถจะแปลงกลับมาเป็นน้ำมันกลับมาสู่ถังได้ แล้วก็เราสามารถดีไซน์ไอ้เจ้าตัว capacitor ตัวนั้น ซึ่งในณวันนี้เนี่ย capacitor ที่เราใช้อยู่ก็ยังธรรมดานะครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย ไอ้อินเวอร์เตอร์ที่เกรดดีๆเนี่ยเขาสามารถเติมสามารถใส่ไอ้ capacitor เพิ่มขึ้น การใส่ capacitor เพิ่มขึ้นก็เหมือนกับบ้านเราที่สามารถเพิ่มถังน้ำในการเก็บน้ำเพราะว่าช่วงที่มีฝนมาเราก็สามารถ เก็บน้ำฝนเข้าในถังได้ แต่ถ้าถัง capacitor เราเล็ก ไอการเก็บฝนตกชั่วขณะนี้เราก็ไม่สามารถเก็บได้ในทำนองเดียวกัน ผมเชื่อว่าวันข้างหน้าในการดีไซน์เกี่ยวกับทางด้านอินเวอร์เตอร์ของรถไฟฟ้าเนี่ยไม่เพียงแต่เฉพาะของที่เป็นแบตเตอรี่ แต่อาจจะมีเรื่องของเจ้าตัว capacitor ซึ่งตามจริงเขามีใช้กันอยู่แล้วนะครับ ในรถที่เป็นพวก High Speed Train แล้วก็ใช้ ultra capacitor ในการที่จะมาช่วยเก็บพลังงานตอนเบรกนะครับ เพราะว่าพลังงานช่วงนั้นมาในช่วงสั้นบางครั้งไม่ match กับระบบ supply แต่ตรงนี้มันอยู่ที่คนดีไซน์เรื่องเกี่ยวกับระบบของมันนะครับ เป็นหน้าที่ของ engineer ไม่ใช่หน้าที่ของผู้ซื้อโดยทั่วไป แต่สำหรับผู้ที่ทำแอปพลิเคชันเขาสามารถเอามาใช้ในการทำแอปพลิเคชันได้นะครับ คราวนี้เราก็มาในเรื่องของแบตเตอรี่ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญ เวลาเราพูดถึงแบตเตอรี่ capacity คือมีความสามารถในการเก็บเท่าไหร่ ในอดีตเราจะเรียกว่าเป็น amp hour ยกตัวอย่างว่าตัวที่ผมเคยทำกันอยู่ในร่วมในโครงการกันอยู่เนี่ย 60 amp hour เราต่ออนุกรมของเซลล์ 100 เซลล์ เราก็จะมี 330 โวลต์ เราคูณกันแล้วก็จะได้ออกมาประมาณเกือบๆประมาณก็ 20 กิโลวัตต์ฮาว ซึ่งแบตเตอรี่ขนาดที่ไอตัวนี้ก็คือตัว capacity ของแบตเตอรี่ คราวนี้ว่านอกจากคำว่าตัวนี้แล้วเนี่ยมันจะมีคำว่า discharging capacity ก็หมายความว่ามันสามารถคายไอ้เจ้าตัวค่าแอมป์ตัวนี้ว่าได้กี่เท่านะครับ ในอดีตเนี่ยถ้าเกิดเราใช้พวกตะกั่วกรดเหมือนในรถ electric wheelchair ที่ผมใช้อยู่เนี่ยโดยทั่วไปแล้วมันจะน้อยกว่าค่า capacity ของมัน มันจะประมาณสัก 0.1C แต่สำหรับในรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะเป็น 1C 2C 3C 4C โดยทั่วไปที่เราเจอกันอยู่คือ 4C แต่ถามว่าเคยเห็นเคยใช้เคยทดสอบตัวที่สูงสุดนี่ประมาณขนาดไหนก็บอกว่าประมาณ 14 แต่ตัวที่เราใช้กันอยู่โดยทั่วไป 4C เพราะฉะนั้นถ้าเกิดยกตัวอย่างตัวที่เป็น6ไอ้60 amp hour ถ้าคูณด้วย 4C ก็240 amp hour หรือประมาณ 80 กิโลวัตต์ นั่นหมายความว่าแบตเตอรี่จะเป็นตัวกำหนดนะครับว่ากำลังสูงสุดของรถไฟฟ้าคันนั้นเนี่ยจะสามารถคนที่เขาจะไปบอกว่ารถคันนี้มีกำลังสูงสุด 120 กิโลวัตต์เนี่ยจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ก็อยู่ที่ capacity ของเจ้าตัวแบตเตอรี่ด้วย แล้วก็การ charging Capacity นั่นหมายความว่าความสะดวกในการที่เราจะประจุให้เต็มโดยผู้ทั่วไปเราก็จะพูดกัน 5-6 ชั่วโมง หรือว่าตัวที่แบตเตอรี่ใหญ่ๆ มากๆ ก็โดยทั่วไปก็จะเพิ่มไปประมาณสัก 7-8 ชั่วโมงอันนี้เป็นชาร์จที่บ้านนะครับ คุณภาพของการชาร์จเนี่ยมันก็จะส่งข้อดีเวลาเราต้องการไปเข้าสถานีชาร์จ ก็คือ Quick Charge เพื่อจะประจุอย่างรวดเร็วนะครับ